พอเร็วเร็ว
อย่างนี้ก็ได้
เร็ว
จะแกะ
เร็ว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  ชิวชิว Happy birthday
ลองชิม
ชิวชิ
ลองชิมหน่อยนิดนึงได้ไหม
อยากเลือกไม่ได้
นี่ครับเก็บวางตรงนี้วางตรงขอบครับ วางตรงขอบครับลูก
เอาเอ็นดู
วางตรงขอบนะคะให้เขาขวัญวางด้วยนะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
วางตรงขอบให้เขาขวัญวางด้วย
ต้องเอาสีน้ำเงิน
ไว้ตรงขอบนะครับ
ไว้ตรงกลาง
ไว้ตรงขอบลูกไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ข้างนอกตรงนี้ไว้ข้างนอกตรงนี้สีขาวไว้ไม่เอาสีดำ
เอาอันนี้ดูอยู่ตรงนี้
อันนี้กันเองกันเอง
หมดแล้วทีนี้พอแล้วเดี๋ยวรอนิดนึง
เดี๋ยวเอาสีฟ้าไว้ตรงนี้
พระเจ้าให้น้องสีฟ้าเดียวนะไว้ข้างนอก
สีฟ้าไว้ตรงนี้
เอาไว้วางเลยครับ
ขอสีเหลืองด้วยได้ไหม
ทีนี้พ่อจะจุดแล้วนะนั่งรอ
ขอสีเหลือง
อย่าขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวพ่อจะจุดสีนี้พ่อจะจุดสีนี้นั่งรอ
อยากเอา
เร็วเร็ววางเร็ว นั่งลงทีนี้
เจ้าก็ข้าตังแล้วก็ข้าฝันนันนั่นนะ Happy birthday to you
ตอนนี้ซ้อมก่อนใช่ไหม
มือออกนะ
เพราะตอนนี้ซ้อมก่อนใช่ไหม
บิวบิว
จะเป่า
ถ้าใครเป่า จะต้องเอาไป
ข้าเจ้าแล้วก็ข้าตัง
ถ้าใครเป่าแล้วเป่าเลยนะเพราะว่าไม่เป่าอีกนะไม่เป่าอีก
โอ้เดิน
เป่าแล้วเป่าเลยไม่เป่าอีกเลยนะ
ดูนะ
อุ้ย
มาร้องเพลง
ตอนนี้ซ้อม
มาเร็วเอาหันนั่งมา
ปุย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 เขาไปแล้วเขาพูด
ไม่เป่าแล้วให้เป่าก่อน โอ้
Happy birthday น้องข้าวตังนะครับวันนี้ขอให้น้องข้าวตังมีความสุขมากๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Birthday to you.
Happy
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาร้องอีกรอบหนึ่งครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดน้องข้าวตังครับ โอเค อีกรอบหนึ่งรอคุณแม่มาแล้วครับรอคุณแม่มาแล้วค่อย ต่อนะครับ
อาตังเป่าก่อน
โอเครอคุณแม่ไม่ต้องเอาออกครับไม่ต้องเอาออกครับเดี๋ยวรอคุณแม่มาเราจุดเทียนใหม่ครับเอาวางไว้เลยครับ
เอาสี